สวัสดีค่ะ วันนี้ลัดดาพามาเที่ยว Stavern นะคะ Stavern ท่าเรือ Stavern ดูสิคะน่ะ มีเรือมากมายเลยค่ะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวจะพาชมวิวนะคะ Stavern ค่ะ Stavern Norway นะคะ เป็นท่าเรือค่ะ ท่าเรือ båtplass วันนี้มาดูงานลูกค้านะคะ มาดูงานลูกค้าที่ Stavern Norway ค่ะ ก็เลยเก็บภาพสวยๆมาให้ชมนะคะ ท่าเรือค่ะ มีเรือมากมายจริงๆค่ะ Norway ต้องดูนะคะว่าเรือเยอะขนาดไหนนะคะ Stavern นี่เป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่าเรือเยอะนะคะ เป็นเมืองที่เล็กที่สุดของ Norway เมื่อครั้งก่อนนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้อากาศดีค่ะ 18 องศาไม่หนาวเลยเพราะมีแดดนะคะ ดูสวยงามค่ะ ดูค่ะ ดูเมือง Stavern ดูสวยนะคะ เห็นไหมคะวิวสวยงามค่ะ เขากำลังเทถนนด้วยค่ะ เทถนนด้วย เทยางใหม่ค่ะวิวสวยนะคะนู่นคนของเราเดินไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเราจะขี่รถตามไปดูริมน้ำอีกทีนะคะ เก็บวิวสวยๆไปฝากนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ Stavern Norway นะคะ วิวสวยมากนะคะ วิวท่าเรือ Stavern ค่ะ Norway ค่ะ มีเรือเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูค่ะดู เห็นไหมคะ เห็นภาพสวยๆตรงไหนก็อดที่จะเก็บมาฝากเพื่อนๆไม่ได้ค่ะ สวยจริงๆค่ะ นี่เรือที่เป็นเสาๆนี่เป็นเรือใบนะคะ เรือใบจะอยู่ตรงน้ำลึกหน่อย นู่นฝั่งโน้นเป็นป้อม ป้อมปราการ อีกอันนึงเนี่ยที่ป้อมปราการเห็นไหมคะ เพราะว่าเป็นเมืองเก่าเมืองประวัติศาสตร์ค่ะ เมือง Stavern เนี่ย ป้อมนั้นเอาไว้ส่องดูพีระมิดนั่นนะคะ พีระมิด Stavern เนี่ยเป็นอนุสรณ์สถานให้กับทหาร Stavern ทหารเมื่อสมัยเก่าที่มันมีสงครามนะคะ เขาจะตายแล้วก็ฝังไว้ที่นี่ เห็นไหมคะพีระมิดนะแล้วก็ป้อมปราการที่มองเห็นสูงสุดอยู่นั่น อันนี้เราอยู่คนละฝั่งกับที่เคยถ่ายให้ดูไปเมื่อคลิปก่อนโน้นนะคะ ก่อนโน้นก็มีวิวสวยเหมือนกันแต่คนละที่กันนะคะ คนละฝั่งกัน เห็นไหมคะนี่เรือเยอะมากนะคะ เรือเยอะมาก บอกแล้วว่างานที่ดีที่สุดของ Norway ก็ผ้าใบละค่ะตอนนี้เพราะว่าแต่ละลำจะแพงมากนะคะ ยิ่งเรือใบนี่ค่ะ แสนขึ้นต่อลำค่ะ การทำผ้าใบเรือใหม่นะคะเห็นวิวไหมคะวิวสวยงาม
แสนโครนนะคะ
สวยงามมากเมืองนี้ เป็นเมืองเล็กที่สุดของ Norway เมื่อหลายปีมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เขารวมกันเข้า ก็เลยไม่เป็นเมืองเล็กแล้ว แต่ก่อนเป็นเมืองเล็กที่สุดนะคะ Stavern นี่ค่ะ เป็นร้านอาหารที่อยู่ท่าเรือ นี่เขายังทำงานกันอยู่นะคะ เขาทำโอทีกันค่ะทำถนนใหม่เห็นไหมคะเรือเยอะมากจริงๆเลยค่ะ ตรงไหนก็มีแต่เรือค่ะ Norway เพราะเมืองเขาจะอยู่ติดท่าน้ำกันแทบทุกเมืองเลยนะคะเมืองจะอยู่ติดท่าน้ำค่ะเอาเสากระโดงเรือลงมาโอ้นี่เป็นเรือใบแบบชนิดที่ว่าลำเล็กค่ะลายเล็ก
นี่ก็เรือใบน้อยค่ะ เรือใบลำเล็กนะคะ เอาขึ้นมาซ่อมค่ะ
ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ เป็นป้อมปราการแล้วก็ปิรามิด Stavern ค่ะปิรามิด Stavern นี่ข้างล่างจะเป็นที่ฝังศพของกะลาสีเรือทหารเรือตอนที่เขาตายในสมัยสงครามนะคะ สวยงามค่ะวิวเมืองนี้สวยงามมาก Stavern Norway ค่ะวิวสวยมากนะคะวิวสวยมากเลยค่ะสวยมากเรือเยอะเยอะมากส่วนมากเป็นเรือใบเห็นไหมคะเสากระโดงทั้งนั้นเลยสวยค่ะสวย Norway ค่ะนี่ค่ะสวยค่ะ Stavern เมืองเล็กๆสมัยหนึ่งเคยเป็นเมืองเล็กที่สุดนะคะ Stavern เล็กที่สุดของ Norway นะคะซูมให้ดูใกล้ๆได้ฝั่งโน้นเป็นป้อมปราการนะคะนี่เห็นมีสะพานโค้งด้วยเห็นป่ะคะสะพานโค้งข้ามไปฝั่งผับนะคะสวยงามจริงๆค่ะบอกแล้วไปทำงานที่ไหนก็เก็บวิวสวยๆมาฝากค่ะอยากให้ชมนะคะสวยจริงค่ะอากาศก็ดีมากอ่ะดีมากเลย สวยงามค่ะสวยงาม อันนี้เป็นที่ขนเรือนะคะ เวลาจะขนย้ายเรือลงท่าน้ำแล้วก็หรือว่าจะขนย้ายไปที่เมืองอื่นๆอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้อันนี้ค่ะ ใช้เหมือนกับเป็นรถลากบ้านเราแหละ นี่ค่ะ สำหรับการขนลงน้ำทีต่อครั้งนะคะ ก็อยู่ที่30 ถึง 50 โครนค่ะ แต่ละลำที่เอาลงเรือ ก็เยอะมาก ดูบ้านข้างบนก็สวยนะคะ ดูรูปทรงแบบบ้านนะคะ นี่เขาทำรุ่นใหม่แบบรุ่นใหม่นะคะ บ้านนะคะทรงรูปทรงสวยงามนะคะ Stavern Norway ค่ะ บ้านสวยนะคะ บ้านริมน้ำจะแพงมากค่ะ เขาขายวิวด้วยไงคะ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามไปทุกที่เลยอ่ะ บ้านเมืองอยู่ริมน้ำจะอากาศดี อากาศดีมากนะคะ Stavern Norway ค่ะ เมืองเล็กๆแต่มีประวัติศาสตร์นะคะ เป็นที่ตั้งของค่ายทหาร สวยงามนะคะ สองตายายออกเรือไปค่ะ ข้ามสะพานไปออกเรือไปท่องเที่ยวกัน เห็นไหมคะไปแล้วสองตายาย นู่นนะข้ามไปฝั่งโน้นค่ะ นี่ก็ยังถือว่าบางเกาะซัมเมอร์ยังไม่หมดดีเท่าที่ควร แต่คนก็ยังออกเอาเรือออกได้ค่ะ ดูค่ะดูค่ะ ดูคนพิการขับรถข้ามสะพานโค้งเห็นไหม เห็นไหมคะ โอ้รถเขาขับขึ้นไปด้วย สะพานโค้ง พาข้ามไปถ่ายรูปตรงสะพานใกล้ๆนี่ค่ะ พามาชมสะพานใกล้ๆนะคะ สะพานโค้งใกล้ๆ คนออกเรือไปก็ยังมีอยู่นะคะ เรือไป วิวสวยมาก สวยงาม สวยงามจริงๆ นี่สะพานนี้เขาจะให้อำนวยความสะดวกแก่คนพิการ แล้วก็คนที่ สามารถเดินข้ามฝั่งมาได้นะคะ เห็นไหมจะมีคนเดินมาด้วย นี่เป็นถังขยะนะคะที่เก็บขยะนะคะ เก็บขยะเขาจะแยกเป็นแก้ว glass เห็นไหมคะ ใส่ลงไปตรงนี้เขาจะฝังไว้ข้างล่างเลยค่ะ ฝังผังไว้ข้างล่างเลย นี่เป็นแก้ว แล้วก็นี่เป็นพลาสติกนะคะ พลาสติกหรือว่า พวกเศษอาหารจะแยกกันตรงนี้ นะคะ แยกกัน แยกกันไว้ตรงนี้เห็นไหมคะเขาเก็บขยะแบบจะมีคนเดินข้ามฝั่งไปมาเห็นปะข้ามสะพานไปมา ขยะเขาจะแยกเก็บเป็นระเบียบค่ะบ้านนี้จะเห็นว่าบ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านนะคะ จะไม่มีขยะเลยเห็นปะคะบ้านเมืองสะอาดสะอ้านสวยงามค่ะ อากาศก็ดีคนก็มีสุขภาพจิตดีนะคะ อายุยืนค่ะ อายุยืนยาวนะคะประเทศนี้นะคะสำหรับเด็กสำหรับคนพิการอะไรนี้ค่ะ ดูวิวค่ะ วิวสวยงามมากเห็นไหมคะ วิวสวยงามมากจริงๆเลย ถึงอยากถ่ายให้ดูค่ะ บ้านอยู่บนภูเขาเห็นไหมคะ แล้วก็นี่ไอรีเฮดไอรีเฮดเขาเด็กเด็กเที่ยวกันซัมเมอร์ยังขี่จักรยานเลยนะคะสวยงามค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้สำหรับ Stavern Norway นะคะ วิวท่าเรือสวยๆ Stavern ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ Ladda pa tour ค่ะ บ๊ายบายค่ะ